หกสิบเอ็ด ปีพัฒนาที่ดินเกษตรกรทำกินอย่างยั่งยืน กรมพัฒนาที่ดินมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการเกษตรของประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้าเป็นรากฐานของการผลิตภาคการเกษตรตั้งแต่การสำรวจ วิเคราะห์ จำแนกดิน การวางแผนการใช้ที่ดินในพื้นที่เกษตรกรรมด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยกำหนดและปรับเปลี่ยนพื้นที่ที่เหมาะสมในการปลูกพืชส่งเสริมฟื้นฟูความสมบูรณ์ของที่ดินด้วยการปรับปรุงบำรุงดินการจัดการดินและปุ๋ยให้เหมาะสมกับพืชช่วยลดต้นทุนการผลิตด้วยการส่งเสริมการใช้ปุ๋ยอินทรีย์การสนับสนุนส่งเสริมการพัฒนาที่ดินด้วยระบบอนุรักษ์ดินและน้ำเพื่อรักษาสมดุลของดินที่ดินและนิเวศเกษตรรวมถึงถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการพัฒนาที่ดินด้วยเครือข่ายหมอดินอาสาผลิตงานวิจัยทางวิชาการด้านปฐพีวิทยาเพื่อให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมุ่งเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนสร้างความมั่นคงทางอาหารสร้างความมั่งคั่งให้กับภาคการผลิตอย่างยั่งยืน ด้วยวิสัยทัศน์องค์การอัจฉริยะทางดินขับเคลื่อนการใช้ที่ดินอย่างเหมาะสม สิบห้า ล้านไร่ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ภายใต้แผนปฏิบัติราชการ สี่ ประเด็นพัฒนา เพิ่มประสิทธิภาพการใช้ที่ดินให้เหมาะสมด้วยระบบบริหารจัดการเชิงรุก บริหารจัดการทรัพยากรดินและที่ดินด้วยชุดข้อมูลที่มีมูลค่าสูง วิจัยพัฒนาและสร้างนวัตกรรมการพัฒนาที่ดินให้เป็นองค์กรอัจฉริยะทางดิน ยกระดับองค์การเข้าสู่ระบบราชการดิจิทัล ภายใต้การขับเคลื่อนค่านิยม Team for Soil ทีมดี ดินดี สร้างวัฒนธรรมการทำงานเป็นทีมเชิงรุก คล่องแคล่ว มุ่งสู่เป้าหมายเดียวกัน ด้วยความมุ่งมั่นเพื่อขับเคลื่อนการใช้ที่ดินอย่างเหมาะสมให้แก่เกษตรกร คว้ารางวัลการันตีความสำเร็จ รางวัลเลิศรัฐ รางวัลรัฐบาลดิจิทัล รางวัลองค์กรที่มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการด้านการเงินการคลัง รางวัลคุณธรรมอวอร์ด ประเภทชุมชนและองค์กร จากศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน และองค์กรคุณธรรมต้นแบบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับ เก้าสิบสี่จุดสามหก คะแนน บริหารจัดการองค์การด้วย Smart แอล ดี ดี ที่มีความสอดคล้องกับแนวคิดระบบราชการ สี่จุดศูนย์ มีผลงานโดดเด่น สาม มิติ มิติที่ หนึ่ง ภาครัฐที่เปิดกว้างเชื่อมโยงกัน สานพลังจากทุกภาคส่วนตามหลัก Smart Collaboration สร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านดิน ภายในและระหว่างประเทศ ยกระดับเกษตรกรเครือข่าย โดยใช้กลไกของกิจกรรมวันดินโลก และวันหมอดินอาสา สิบ กุมภาพันธ์ของทุกปี เพื่อสร้างความเข้มแข็งเครือข่ายหมอดินอาสา ส่งเสริมเครือข่ายกลุ่มเกษตรกรอินทรีย์ พี จี เอส ตามแนวทางมาตรการเสริมแกร่งให้เกษตรกรและคนในภาคการเกษตร เป็นตัวแทนของประเทศในเวทีโลก ด้านทรัพยากรดิน และ Smart Connection จัดทำชุดข้อมูลมูลค่าสูง และจัดทำระบบบัญชีข้อมูล จี ดี Catalog นำไปสู่การเปิดเผยข้อมูล Open Data มิติที่ สอง ภาครัฐที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง นำหลัก Smart Service พัฒนาการปฏิบัติงานเชิงรุก แก้ไขปัญหา และตอบสนองความต้องการของประชาชน ปรับเปลี่ยนการให้บริการประชาชนเป็น e-Service อำนวยความสะดวกให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ สะดวก รวดเร็ว มิติที่ สาม ภาครัฐที่มีขีดสมรรถนะสูง และทันสมัย นำหลัก Smart Operation เพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน และการบริหารจัดการองค์การ โดยใช้เทคโนโลยีเพื่อการปฏิบัติงานเชิงพื้นที่ ก้าวต่อไปในปีที่ หกสิบสอง กรมพัฒนาที่ดินยังคงมุ่งมั่นขับเคลื่อนการพัฒนาที่ดิน สู่การเป็นองค์การอัจฉริยะ สี่จุดศูนย์ มีนวัตกรรมและเทคโนโลยีทันสมัย เพื่อให้พื้นที่เกษตรกรรมภายในประเทศ ได้รับการบริหารจัดการที่ดินอย่างเหมาะสม ส่งเสริมฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของที่ดิน อนุรักษ์ทรัพยากรดิน ให้ใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน เกษตรกรมีพื้นที่เพาะปลูก เพื่อบรรลุเป้าหมายในการสร้างรายได้ ให้เกษตรกรเพิ่มเป็น สาม เท่าใน สี่ ปี ตามนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์